โอ้เฮ้ยซอมบี้กระโดด เอาล่ะครับก็อยู่กันแล้วผมด่านที่ 6 นะครับผมของด่านตอนเช้านะครับผมใน Plants vs Zombies ภาค 1นะครับผม กลับมากันต่อเลยนะครับผม คราวที่แล้วเราได้มันฝรั่งระเบิดมาแล้วนะครับผม เราก็จะมาต่อจาก EP นี้กันเลยเป็นตัวละครที่ใช้ได้ต้นเกมได้ดีมากครับตัวนี้มันฝรั่งระเบิด นี่ครับเราจะวางล่อไว้เลยนี่วางล่อ เราก็ฟาร์มทานตะวันต่อไปครับมันเป็นสูตรง่ายๆครับ นี่ไงอย่างเฟี้ยวเลยนะครับ นี่แหละเราก็จะล่อให้มันมาเหยียบมันฝรั่งระเบิด ทีนี้เราก็จะฟาร์มต่อไปเรื่อยๆฟาร์มทานตะวันได้นะ ฟาร์มได้เยอะๆเลยตอนนี้ก็คือ เหมือนแบบเป็นตัวละครที่ดีมากนะใช้ต้นเกมได้นี่ครับผมแนะนำเลยนะ genius เลยตัวนี้ นะครับผมแล้วก็ข้ามไปรอเจอซอมบี้ตัวใหม่ดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลานี่ได้ achievement ด้วยนะ เอาเรากลับมากันต่อครับตอนนี้ก็นั่นแหละครับแล้วก็นี่แหละใช้ตัวต้นเกมให้เป็นประโยชน์นะครับผม โดยการวางเลนที่ ซอมบี้มันคิดว่ามันจะมาอะไรเนี่ย เลยคุ้มค่าเอ้ยนี่ไงตัวใหม่มาแล้ว มาไวเหลือเกินนะ นี่เผื่อมันโดดข้ามมา นี่โดดมาแล้ว กินไปเลยไอตัวนี้ยอมกินไปเลยครับให้มันกินเอาแล้วก็ตายก่อนแค่นั้น อะไรครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันไม่มาตรงกลาง ตรงกลางนี่คือโล่งมาก โล่งจริง นี่ไงตรงกลางไม่ต้องทำแล้วตรงกลางปล่อยเลยมันไม่ค่อยมาตรงกลางเกมนี้ผมสุ่มมาเจอแบบ อะไรก็ไม่รู้มันไม่ค่อยมาตรงกลางก็ไม่ค่อยเข้าใจกับมันเหมือนกัน นี่แล้วมันก็นี่เป็นไงหนึ่งอัน นี่แหละแล้วก็รอมันมาโดนระดับระเบิดอย่างช้าๆเราต้องฆ่าซอมบี้แบบเลือดเย็น ปลูกซอมบี้ปลูกผักไอ้พวกนี้โชว์ด้วย นี่ได้ ด่านต่อมา นี่เลยเหมือนเดิมเปียบ ทำไมรถมันสงสัยเกมมันบั๊กครับรถมันมาไม่ครบมันเป็นอะไรของมันไม่รู้ แต่ก็ช่างมันเถอะครับรถมาไม่ครบก็ช่างมัน ผมไม่ค่อยเข้าใจกับเกมเหมือนกันว่าทำไมรถมันเป็นอย่างนี้ครับ เกมมันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันเกมบั๊กมั้งเนี่ย มีรถให้ผมแค่3 คันผมก็ไม่ค่อยเข้าใจกับเขาเหมือนกัน เกมมันบั๊กเฉยเลยผมก็ไม่แน่ใจว่าภาคหนึ่งมันมีบั๊กอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน รถอยู่ๆก็มีแค่3คันนะ สงสัยช่วงนี้เกมมันบั๊กแน่ๆเลย ใครเห็นใครบั๊กกับผมก็คอมเมนต์มาได้นะเพราะช่วงนี้มันเป็นอะไรของมันไม่รู้นะ รถมันบั๊กของผมเนี่ยปกติมันต้องมีรถ5คันนะ อ้าวมาไวจังเลยวันนี้ อีกตัวหนึ่งมาแล้วนะ โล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  วางโอเคนี่แหละสวยงาม มาแล้วธงที่หนึ่ง นี่วางไว้ได้เผื่อมันเดินมาได้ วิ่งไวก็วิ่งไวครับโดนสโลว์ครับผมเรียบร้อยเลย ก็มันแล้วมันก็กระโดดหลบได้ครับแต่ก็ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น แตกแล้วจังหวะนี้ครับเรียบร้อยครับผม เอาไม่ลงจริงๆครับสำหรับ คอมโบนี้บอกเลยว่าน่ากลัวมากเลยนะครับ ตัดไปตอนท้ายเกมก่อนเพราะซอมบี้พวกนี้ทำอะไรผมไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันตึงเกินไป นี่เลยให้สุดแล้วก็เข้ามาถึง final เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยมาพร้อมครับผม ทำอะไรไม่ได้จริง วันนี้เป็นของขวัญจะให้เราจะอู้ นี่แล้วก็เก็บมันฝรั่งครับ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงอ้าวฮือมาแล้ว อร่อยครับหวานเจี๊ยบตัวนี้ ด่านนี้โอ้มาแล้วเราสามารถเลือกตัวได้และเจอซอมบี้ถังครับโอ้โห เป็นที่น่ากลัวมากเลย เอาตัวเดิมไปดีกว่าเพราะว่าตัวเห็นก็ตัวไอ้หม้อข้าวหม้อแกงนี้มันกินช้ามากนะครับ แล้วทำไมมันมีรถ3คันไม่เข้าใจจริงๆ ปกติมันต้องมีรถ5คันให้ผมดิ สงสัยเกมมันบั๊กจริงๆอ่ะ มากันต่อเลยครับ ด่านนี้มีธงเดียว วางไว้แล้วมีธงเดียว ความจริงเอาต้นหม้อข้าวหม้อแกงนี่เอามาแก้ตัวถังนะแต่ว่า มันยังไม่ค่อยดีสำหรับผมมันกินนานเกิน และแถมราคาไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่ผมเลยไม่อยากใช้เท่าไหร่นะ ก็เลยใช้ทีมเดิมไปก่อนนะครับทีมนี้น่าสนใจดี เลนบนก็จะเป็นตัวน้ำแข็งครับมา ไง ตัวถังมาแล้วครับ นี่แล้วก็จัดเต็มระบบตัวถังมาก่อนตัวกลวยผมก็งงมาก หรือว่าด่านนี้ตัวกลวยมันหายไปผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เอาไปเลย4นัดรู้เรื่อง ตัวกลวยไอ้ตัวถังนี่ต้องประมาณ4นัดขึ้น อ้าวเนี่ยตัวกลวยมาแล้วผมก็งงอยู่ว่าตัวกลวยมันหายไปไหน เราเอาตัวถังมาก่อนผมก็งงเลย เอเลนนี้ก็ปล่อยไปกัน นี่แหละจัดการตัวถังมาแล้วครับแต่ไม่ต้องใช้ ตัวหม้อข้าวหม้อแกงครับมันไม่จำเป็นเท่าไหร่ครับผม เพราะมันเป็นตัวละครที่กินช้าจนเกินไปที่ผมไม่สามารถไม่อยากจะใช้มันจริงๆนี่ครับลาเลยครับที่เหลือก็เป็นแค่ซอมบี้ที่ทำอะไรไม่ได้แล้ว Final Wave แบบง่ายดาย โอ้ตัวถังมาตรงกลางพอดีเลยนะครับ เนี่ยสู้กับตัวถังโชว์เลยว่ามันสามารถสู้ได้จริงๆ นี่ครับแล้วก็ นี่แหละแล้วก็รอมันมาเหยียบกับดักระเบิดนะครับผม เอ้าไม่เหยียบอะตายก่อนโอ้โหตัวน้ำแข็งนี่แบกจริงๆ แล้วเราก็ได้ตัวยิง2นัดมาแล้วนี่ตัวละครคีแมนเลยในการ ปราบตัวถัง ด่านนี้ครับด่านที่9นี่ ก็จะด่านสุดท้ายแล้วผมเอาด่านใช้จบเลยเพราะว่า EP นี้แค่2 EP พอนี่เอาตัว2นัดมาเลยนี่เดี๋ยวมันต้องใช้ อ่ะ เอาถั่วมาด้วยเพราะถั่วไงก็ต้องได้ใช้อยู่ดี เรารักถั่วเนี่ยด่านนี้รถมัน respawn ไม่ครบเนี่ยบางทีมันก็ spawn มั่วนะ ผมก็ไม่แน่ใจกับมัน ต่อมาก็จะเป็นด่านที่9ครับเริ่มเลยด่านที่9มี2ธงครับ ไม่ได้คณามือผม วางทิ้งไว้ก่อนตามสูตร นี่วางไปเลยครับผมเราก็ตามสูตรเหมือนเดิมครับต้นเกมต้องฟาร์มทานตะวันไว้เยอะๆ ถ้าเราจะเล่นแบบตัวละครไม่มีตัวพืชตระกูลถั่วราคา100ครับเราต้องเล่นวางแผนแบบนี้ครับในการ ฟาร์มตัง มันมาที่เดิมแล้วก็วางสวนไปเลย เราก็เก็บตังก่อนนะนี่วางมาแล้ว2ตำแหน่งวางไว้เยอะๆเพราะงั้นก็ต้องใช้เยอะๆอยู่แล้ว เพราะผมจะเล่นแผนใหญ่โตครับตอนนี้ผมต้องจัดเต็มหน่อยเอาละครับกลับมาก็ต่อครับเราก็เนี่ยเราล่อซื้อ ตายไป2เลยเมื่อกี้นะครับผมระเบิดบอกแล้วระเบิดมันอันตรายครับผม แล้วก็เนี่ยครับธงที่1มาแล้วนี่เป็นไงทีมผมเริ่มดีครับ ของมันฟูครับผมบอกเลยครับไว้ต่อกรกับตัวถังได้สบายครับผมบอกเลย เนี่ยถ้าเราเล่นแผนซื้อเวลาก็จะประมาณนี้นะครับเราก็สามารถเล่นตัวละครราคาแพงๆได้นะครับผม เราก็มีตัวละครไว้ต่อกรนะผมนี่ตัวถังอย่างสบายใจเนี่ยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น นี่หมดเลยตัวถังก็ตัวถังครับมันทำอะไรผมไม่ได้จริงๆครับ เนี่ยชิวๆว่าผมมีตัว ยิง2นัด4ครั้งเนี่ยโอ้โหเป็น4ลูกเนี่ย2ตัว4ครั้ง สบายแล้วเนี่ยตัวถัง2ตัวก็ปล่อยมาเถอะครับมันก็ไม่ได้หวั่นอะไรนะ มันชิลมากครับผมตอนนี้ บอกแล้วการฟาร์มต้นเกมนี่ถือว่าดีมากเลยนะสำหรับคอมโบนี้ มันทำให้ตัวถังเนี่ยมันมาไม่ได้จริงๆนะผม เนี่ยตัวถังมาตัวถังต่อกรไม่ไหวครับผมและแถมติด slow จากพืชของผมด้วยนะ พืช เนื้อถั่วน้ำแข็งของผมนี่ก็นั่นแหละเรียบร้อยเลย คอมโบดีคุณภาพนะครับผม เนี่ยมันเอาผมไม่ลงจริงครับ ทีนี้ก็ชิลแล้วเนี่ยวางถั่วเล่นก่อน วางถั่วเลยสักอันนิดหน่อยอะไว้แบบ เป็นกำลังใจครับผม นี่ไงตัวถังมาเยอะผมก็ไม่ได้กลัวอะไรแล้วมันชิลเกิน คือว่าตัวถังมันไร้การต่อกรกับผมแล้วตอนนี้คือมันโหดเกินไปที่มันจะสู้กับผมตัวถังเนี่ย ตอนนี้เปลี่ยนเป็น6นัดแล้ว6นัดก็ไม่รอดอยู่แล้วครับ 100% เอาไม่ลงหรอกครับตอนนี้ เนี่ยบอกแล้วเอาไม่ลงครับ คุ้มค่าคุ้มราคา เนี่ยตอนนี้คือทุกทางไม่สามารถเข้าได้ 100% นะ เนื่องจากว่า ผมได้ทำการฟาร์มตังต้นเกมไว้ครับอย่างมีประสิทธิภาพ มันเลยไม่สามารถเข้ามาหาผมได้แบบ ทำอะไรไม่ได้เลยนี่วางเล่นโชว์ด้วย ถั่วสุดท้ายนี่ไงนี่ก็คือบาเรียสมบูรณ์แบบเอ้ย จดหมาย เก็บมาแล้วมีอะไรเกิดขึ้นไหมไม่รู้มาดูกัน สวัสดี นี่ไงจดหมายจากนี่ซอมบี้อ่ะจดหมายจากซอมบี้โอ้โหสุดยอดว่ะ ซอมบี้เขียนจดหมายเป็นด้วยอ่ะสุดยอดจริงๆด่านที่10โอ้โหเยอะจังเลยเนี่ยเยอะไม่ธรรมดานะ แล้วรถผมก็เป็นบั๊กอะไรไม่รู้ มาเลยเริ่มเลยด่านนี้เป็นด่านที่ เราเนี่ยได้ตัวละครใช้ทั้งหมดในด่านแรก เริ่ม ไอ้ chopper ที่เก็บไว้ก่อนก็คือตัวละครหม้อข้าวหม้อแกงผม เก็บไว้ก่อน ถั่วไว้ก่อน ตัวยิงสองนัดมาเฮ้ย จัดเต็มระบบ เต็มสูตร นี่ตัวยิงน้ำแข็งครบเซต ต้นหม้อข้าวหม้อแกงเก็บไว้ก่อน กะว่าไว้วางข้างหน้าเลย แล้วก็มีถั่ว ระเบิด ต้นยิงสองนัดมาเลย ตัวยิงธรรมดา นี่เราก็นี่ด่านนี้ไม่มีอะไรครับเพื่อความมันนะ ด่านนี้มันเป็นด่านสะใจเราจะใช้ตัวละครไม่จำกัดนะครับ เนี่ยมันจะให้ตัวละครมาเรื่อยๆมันแล้วก็รอแค่ซอมบี้เดินมา ให้เราสู้ไปแค่นั้นนะ เอา อร่อยเฉยอ่ะ นี่พืชยิงน้ำแข็งอย่างเยอะ นี่โอ้โหให้ตัวยิงมาอย่างเยอะเลย นี่ตัวยิงสองนัดเริ่มเยอะขึ้น ตัวยิงอันเดียว สองนัดเอายิงสองนัดดีกว่าจัดเต็มเลย จัดเต็มสูตร ทหารต้องมีการเสียสละ แตก เอาถั่ว กินถั่วซะจะได้มีประโยชน์ มันให้ถั่วมาเยอะเกิน กินถั่วซะ ต้นมะข้าวของแกไม่ได้ใช้อะเก็บไปเลยถอน เก็บ เรียไปกินอ้อม เราต้องมีการเสียสละกำลังพล กำลังพลไปเสี่ยงตายอยู่ข้างหน้ากัน ตูมโอ้โหระเบิดเลยทีเดียว กำลังพลอยู่ข้างหน้า ยังไหวอยู่ครับกำลังพลข้างหน้า ตูมโอ้โห กำลังพลข้างหน้านี่ถึกทนมากเลย ตายอย่างยาก โอ้โอ้โอ้ โอ้กำลังพลข้างหน้ามันคือสุดยอด กำลังพลข้างหน้านี่คือสุด มวยชายชาตรีทั้งหลายเราต้องเข้าไป ตายเพื่อชาติ ไปเลย ฟรีชีพ นี่มัน เจ้าเห็ดลิ้นจือในตำนาน ตัวแบในตำนาน
Once again.